คนวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนมากๆนะคะ เป็นคนที่มีทักษะในการเจรจาน่าฟัง มีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง เป็นคนที่ชอบคิดเยอะเก็บรายละเอียด เห็นยิ้มยิ้มนิ่งนิ่งอ่ะ วันจันทร์เก็บไปคิดค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มักจะเป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้างมากๆเลย ในบางครั้งนะคะ ด้วยความที่เป็นคนคิดเยอะจนเกินไปเนี่ยแหละ เป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดมากจนเกินไป ก็เลยกลายเป็นคนขี้กังวลหรืออ่อนไหวง่ายนะคะ ถ้ามีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจแล้วก็หรือใครมารังแกทำให้คนวันจันทร์รู้สึกเสียใจแล้วก็จะเก็บไปคิดมากกว่าคนอื่นนะคะ อาจจะไม่พูดแต่คิดเยอะนี่บอกได้เลยยกให้วันจันทร์ แต่ข้อดีของคนวันจันทร์ยังมีอีกมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีเสน่ห์นะคะ เวลาพูดอะไรกับใครติดต่อกับใคร โอ้ยคนมักจะหลงรักนะคะ คุณเป็นคนใส่ใจรายละเอียด แล้วก็เป็นคนรอบคอบคนหนึ่งได้ดี ในขณะเดียวกันก็มีความอ่อนโยน มีความเมตตานะคะ มักช่วยเหลือคนอื่นด้วยความจริงใจ ฟังให้ดีนะ มักช่วยเหลือคนอื่นด้วยความจริงใจ ซึ่งไอ้สิ่งที่ควรระมัดระวังตลอดชีวิตคือตรงนี้แหละ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคนวันจันทร์เป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น ใสๆใจดีนะคะ มีอะไรก็เก็บไว้ในใจ โกรธเนี่ย โกรธแบบเงียบๆนะ เก็บไว้ในใจนะคะ แต่ข้อควรระวังก็คือคนมักจะเข้าหาคุณ เพราะเห็นว่าคุณน่ะมีผลประโยชน์และเอาเปรียบง่าย นี่นะคะ แต่คนวันจันทร์อย่างที่บอกเป็นคนโกรธแบบเงียบๆเก็บไว้ในใจอะไรทนได้ทนอ่ะเอาเปรียบบางทีก็รู้นะเออไม่เป็นไรผ่านไปนะคะเสียใจแหละแต่ผ่านไปให้อภัยได้แต่อย่าให้คนวันจันทร์โกรธจนนานเกินไปโกรธแล้วโกรธอีกอ่ะจนสุดท้ายแล้ววันจันทร์ตัดเลยไม่มีการให้อภัยนี่คือนะคะนี่คือคนวันจันทร์เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าคนวันจันทร์ขาไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมาเอาเปรียบคุณนะจากความใจดีของคุณระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะคนที่เข้ามาทีนี้ในเรื่องของชีวิตนะคะชีวิตการงานชีวิตการงานของคนวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่ลักษณะมีความคิดสร้างสรรค์เก่งงานบริการก็เยี่ยมนะคะงานติดต่อการประสานงานงานในหน้าใดๆเนี่ยคนวันจันทร์เจรจาดีนะคะแล้วก็พวกอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความงามนะคะพวกแฟชั่นศิลปะนะคะการออกแบบสวยๆงามๆเนี่ยวันจันทร์ทำได้หมดเลยนะคะแล้วก็คนวันจันทร์สิ่งหนึ่งนะที่คุณอาจจะต้องแก้ไขสักนิดนึงก็คือความไม่มั่นใจในตัวเองบางอย่างบางเรื่องนะคะมันอาจจะทำให้คุณตัดสินใจช้าโลเลไม่มั่นใจนั่นแหละมันอาจจะบางครั้งทำให้คุณเสียโอกาสได้นะคะส่วนบั้นปลายความสำเร็จในชีวิตแล้วก็บอกได้เลยว่าคนวันจันทร์เนี่ย จะสามารถสร้างฐานะที่มั่นคงได้ด้วยตัวเองอย่างแน่นอน แล้วก็บั้นปลายชีวิตเนี่ยนะคะ มีคนดูแลคุณได้ดีแน่นอนไม่ต้องกังวลไปนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนวันจันทร์ชอบคนมีเหตุผลค่ะ แล้วก็ชอบคนที่ให้ความมั่นคงนะคะ เอ่อ สุภาพบุรุษแล้วกันนะคะ เป็นคนโรแมนติกอ่อนโยนแต่ขี้หึงนะคนวันจันทร์เนี่ยชอบคนที่ดูแลเอาใจใส่นะคะ อาจจะขี้หึงขี้น้อยใจแต่ไม่ค่อยพูด ส่วนสุภาพสตรีนะคะ เป็นคนอ่อนหวาน มีเสน่ห์แบบลึกลับ ชอบคนที่ให้ความมั่นคงและอบอุ่น ถ้าจะเสริมดวงสำหรับคนวันจันทร์นะ อ่ะ ลองพกเครื่องรางที่เสริมความมั่นใจให้กับตัวเอง พวกหินโรสควอตซ์หรือสวมเสื้อผ้านะคะ อาจจะเป็นโทนสีฟ้าสีขาวเพื่อเสริมเสน่ห์และความสงบในใจนะคะ เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์คุณเป็นคนโชคดีนะ ข้อเสียอย่างเดียวอ่ะนะคะ เอ่อ อย่า อย่าให้ อย่าทนให้ใครมาเอาเปรียบจนเกินไปจากความใจดีของคุณ และบางเรื่องต้องกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ